สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คลองศรีครับ หรือว่าฉายาในวงการอีทโปงลางสะอื้นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่ากระติกน้ำมหัศจรรย์อีกลูครับ นี่ครับอีกลูนะครับ ขอบคุณนะฮะเกตโปรดักต์นะครับมอบกระติกน้ำอีกลูนะครับ แล้วก็ใบใบเล็กใบใหญ่นะ <laughs> อ่านี่ใส่น้ำแข็งนะฮะเก็บความเย็นได้ยาวนานนะครับ นี่ครับอ๋อมีมีคุณอีคิวนะครับ คุณอีคิวนะฮะมอบรากโสมแดงมาให้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ส่งรากโสมแดงนะครับ มาจากเกาหลีนะครับ ขอบคุณคุณอีคิวนะครับเนี่ยฮะใกล้ๆ <laughs> ครับ ขอบคุณคุณอีคิวนะครับ แล้วก็ขอบคุณเอ่อสปอนเซอร์นะครับ ท่านใดที่จะเข้าร่วมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ไปทั่วไทยนะครับ กับคนสิงห์ออนทัวร์นะครับนำโดยพี่หมูป่าคนสิงห์ท่านที่จะเอ่อเข้าร่วมรายการนะฮะก็ทำป้ายให้เรานะฮะป้ายแบบนี้ครับ เล็กกระทัดรัดนี่ครับ ไม่ยากนะครับนี่ฮะกางง่ายเก็บง่ายนะครับ นี่กระติกน้ำมหัศจรรย์อีกลูอีกลูอ่านี่ครับ ป้ายนะครับอีกลูนะฮะอีกลูนี่ครับกางง่ายครับเนี่ยกางง่ายเก็บง่ายนะอีกลูนะครับสปอนเซอร์ท่านใดครับที่จะร่วมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ไปทั่วไทยนะครับ ไปทั่วประเทศอ่านรู้ยากอย่างวะ <laughs> อ่าโอเคนี่ครับกางขึ้นนี้ฮะไม่ตรงเท่าไหร่นี่ครับมาดูข้างหลังได้นะฮะตากล้องฮะนี่ครับ มันจะมีรูเนี่ยครับอ่านี่ครับป้ายนะครับ ขอแค่นี้นะครับ ความยาวความสูงเท่านี้ครับ แค่นี้เราก็ไปทั่วไทยได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับนี่ครับกระติกน้ำมหัศจรรย์อีกรูนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะบริษัท บี วัน ครับ บี วัน นะครับคุณเหมียวนะครับมอบป้ายมาให้เรานะครับ บี วัน ฮะสว่างนานไม่กลัวดับนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน ครับผมอ่าก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ท่านใดที่จะเข้าร่วมรายการนะครับอ่าวันนี้เราก็อ่าคลิปนี้เพียงพอเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ